ดีครับผมวันนี้อยู่ใน Noob อีกแล้วนะคน Noob Battlefront นะผมเรียกย่อๆเหมือนเดิมนะทุกคนวันนี้จะมารีวิวตัวละครตัวนี้กันเจ้าไททันตัวใหม่ไม่ใช่ตัวใหม่หรอกก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะร่างใหม่นะทุกคนร่างใหม่ของ Titan Noob ตัวนี้ นี่เจ้า Titan Noob นะร่างสองน้องชายเขาได้มาแล้วนะทุกคนวิธีได้ก็เหมือนที่บอกไปนะไปโซโล่ชนะเจ้าบอสตัว วัน เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ วัน นะทุกคนจากนั้นก็มีเหรียญตามโหมด Nightmare ก็คือผ่านโหมด Nightmare นั่นเองส่วนวิธีการผ่านง่ายๆผมก็แนะนำให้หาห้องที่มีคนโหดๆเขาช่วยแบกนะทุกคนแค่นี้ส่วนโซโล่เนี่ยก็นั่นแหละ <laughs> ทำด้วยความสามารถตัวเองครับผมก็เอาตัวโหดไปก็เพราะแต่มันเอาไปไม่ได้หรือเปล่ามันบังคับให้เราใช้ Titan Noob นะทุกคนเอาตัวนี้ไปโซโล่เจ้า วัน เอ็กซ์ วัน นะคือตัวนี้นี่คืออะไรเนี่ย what เฮ้ยตัวอะไรไม่รู้ทุกคนขึ้นมาตรงนี้อ่ะเหมือนน้องชายจะได้มาตัว secret ลับโอ้ยดีน้องชายน่าจะมีทุกตัวแล้วทุกคนจากที่ดูเนี่ยนาฬิกาก็น่าจะมีนะเนี่ยโอเคทุกคนก่อนที่เราจะไปรีวิวไททันแล้วก็รีวิวตัวจิ๊บจิ๊บจ้อยๆกันก่อนตัวนี้คือตัวอะไรก็ไม่รู้ spawn มาแล้วครับผมโอ้ตัว secret มั้งเนี่ยทุกคนมาแล้วลองใช้ตัวนี้กันก่อนนะก่อนไปดูไททันตัวนี้มี skill โอ้มี teleport แล้วก็มี snap แต่ว่า cooldown อยู่นะทุกคน skill แต่ละ cooldown หมดเลยตัวนี้เราสามารถใช้เขาผ่านโหมดนั้นได้นะทุกคนเป็น achievement ของเจ้าอะไรอะ prototype Titan Noob มาตัวนี้ใช้ผ่านได้ลองกดท่า F สิใช่เป็นการ teleport อ่ามันไม่ได้ teleport ทุกคนมันหายตัวมันหายตัวเลยครับผมโอเคหายตัวนานอยู่เหมือนเป็นตัวผู้สร้าง map เลยอะมาทุกคนมีมอนมาแล้วท่านี้ทำอะไรได้ตีธรรมดาฟิกคืออะไรอะ what ใช้ท่า G เลยกัน time reward ไอ้ time revolve อ๋อย้อนเวลาทุกคนท่านี้อ๋อย้อนเวลาไม่มี damage ใช่ไหมน่ะแต่เราเลือดน้อยมากเลยนะลองตีธรรมดาใส่สิโอ้ damage ใช้ได้อยู่คนมี damage อยู่นะ damage อยู่ที่ไม่ถึงพันครับผมหลักร้อยตีไปตัวนี้เป็นตัวบินนะทุกคนลองบินลงไปก่อนกด X เพื่อบินลงนะทุกคนอ้าวแล้วเขาวิ่งไม่ได้ใช่ไหมตัวนี้น่าจะวิ่งไม่ได้ทุกคนต้องบินขึ้นอย่างเดียวไปวิ่งได้แต่ต้องลงแบบพอดีหน่อยเออประมาณนี้โอ้นี่ไงวิ่งโคตรเร็วทุกคนลองสุดท่า E ท่า snap ท่าตบป๊บตบแล้วไงต่ออู้มี damage อยู่ครับหลักพันไม่ได้แรงนี่หว่าบินขึ้นดีกว่ามองไม่เห็นอะไรเลยเจอท่า Q ยังไม่เสร็จหายตัวหายตัวแล้วเราทำอะไรได้อะไม่โดน damage เหรองั้นก็ตีไปเลยแล้วกันปาบตีครับผมหายตัวตีหายตัวตีกลับมาแล้วฟาดไป damage เอาเรื่องท่า Q ดีกว่าท่า Q ทำอะไรได้ไม่รู้กดไปดูทุกคนกดแล้วอู้เป็นการ summon ลูกสมุนทุกคนเป็นเหล่าลูกน้อง noob อู้โหดโหดโหด skip เลยไม่สนเป็นไงลูกสมุนผมไปจัดการมันมันวิ่งข้ามแดนหิมะมาแล้วตีมันเลยพลังลูกสมุนเหมือนเราเป็นเจ้าพ่อมาเฟียเลยนะทุกคนตัวนี้ <laughs> เอาจังมานี่รุมไปรุมตีครับผมไหวเปล่าเหมือนเลือดเยอะอยู่ทุกคนมีพล sniper แล้วก็พล gunner แล้วพลดาบแล้วก็มีพลอะไรอ่ะผู้เล่นธรรมดานะเป็นตัวธรรมดาแล้วก็จะมีลากัส โอเค อู้โหดอยู่นะผ่านได้หลาย wave อยู่เนี่ยแก๊งนี้ ผม spawn ใหม่ได้ปะเอ้ยถ้าผมกด reverse มันกลับไปฮิวเลือดได้ไหมทุกคน ลองกด reverse ดูซิฮิวเลือดพวกนี้ได้ปะ reverse เหมือนจะรีแค่ตัวใหญ่ไม่รีลูกน้อง <laughs> พลังได้ผลแค่กับไอตัวศัตรูนะทุกคน ไม่ได้ผลกับฝ่ายพันธมิตรเรา snap เฮ้ยโหดได้ตัวนี้ทุกคนเอาทำเป็นเล่น เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีเลยนะตัวนี้ ถึงเลือดจะดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็เถอะ แต่เหมือนเราจะไม่โดนตีเลยนะ มันเล็งแต่ลูกน้องเรา โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวนี้ เจ้าชื่ออะไรก็ไม่รู้ทุกคน อะไรอะรีฟิปเหรอเอาอ่านแล้วเป็นรีฟิปแล้วกันนะทุกคนอ่านผิดขออภัยด้วย ไม่รู้เขาเป็นใครนะอาจจะเป็นแอดมินแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เราไปดูไททันดีกว่าจริงน้องชายเขามีไททันพิเศษทุกตัวแล้วนะทุกคนอยู่ มีตัวนาฬิกาด้วย เอามาผมเดี๋ยวทำคลิปแยกรีวิวให้กันพรุ่งนี้ วันนี้เอา Titan Noob ก่อนเนาะ Titan Noob เรียกมาเลยครับผม spawn เป็นร่างสองมาทุกคน มาแล้ว Titan Noob ร่างสองเอ้ยลูกสมุนเรายังอยู่เลยทุกคน มาดูว่าการโจมตีธรรมดาทำอะไร เป็นการใช้มีดฟันนะทุกคน ปั๊มใช้มีดฟัน damage ใช้ได้เออฟันชิงชิงฟันเรียบร้อยเดี้ยงไป ก็ยังมีท่าบล็อกเหมือนเดิมนะ ต่อไปท่า F จะเป็นท่า dive เหมือนเดิมทุกคน นี่ท่ากระโดดจำใส่ครับยิงเลเซอร์มา เราสามารถกดเลขหนึ่งดูเลเซอร์ได้ทุกคนนี่ดูเลเซอร์ เลขหนึ่งจะเป็นการดูเลเซอร์สวนนะเนี่ยดูเลเซอร์สวนครับทำอะไรผมไม่ได้หรอกวีดดูสวนดูสวนเสร็จแล้วเราก็ยิงใส่ศัตรูนะเห็นทุกคนเห็นไหมเอาเลขหนึ่งไปดูดพลังงานเลเซอร์เขายิงมาแล้วก็ยิงสวนศัตรูไปนะ ต่อไปท่า T ก็เป็นการปล่อยไฟเหมือนเดิมนะทุกคนท่า T เฮ้ยเลิกไปตีลูกน้องผมได้ละท่า T ปล่อยไฟโอ้อู้เลือดสองหมื่นห้าทำเป็นเล่นตีไปครับผมเผาเผา ส่วนท่า R ก็บินเหมือนเดิมนะทุกคนท่าบินท่าบินก็เปลี่ยนไปนะตัวนี้ทำไมเขาไม่ใช้แขนตีบ้างใช้แต่ดาบตีโดนไหมน่ะไม่โดนทุกคนอยู่ข้างบนตีไม่โดนเลยถ้า Q laser gun ไหนลองใช้สิเป็นการยิงปืนใส่นี่เองงัวเอายิงเลเซอร์มาสมสวนนะเนี่ยเอาไม่ทันแล้วเขาเลิกยิงก่อน เป็นการยิงปืนใส่นะทุกคน laser gun ก็ cooldown ไม่นานนะถ้า G ก็กระทืบเหมือนเดิม กระทืบเออส่วนเลขหนึ่งจะมีการรับเป็นแบบก้อนพลังด้วยนะคนแบบยิงเป็นก้อนมาแล้วก็สวนเป็นก้อนพลังงานนะเหมือนเรากด G ใส่เขาอะแหละ มาดูว่ามีตัวเลเซอร์อีกเปล่ารอบนี้มีตัว ตัวเลเซอร์เพียบเลยครับ เลขหนึ่งสวนดูดพลังแหมยิงมาสี่ดูดหมดอะจังหวะนี้ดูดพลังมาแล้วก็สวนใส่นะคนยิงเลเซอร์ใส่เป็นไงตุยหมดปับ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 เองไม่ได้โหดเลยน้องตุยไปดูเลเซอร์สวนไม่โหดใช้ได้นะคนกับร่างนี้เนี่ยร่าง prototype ไม่ใช่ร่าง prototype นูบร่างอัปเกรดร่าง Astro laser gun ยิงไป Energy Sword เดี๋ยวไปดูร่างตอนเลื่อนหมดด้วยนะคนจะเป็นยังไงนะน่าจะทิ้งปืนแล้วก็ใช้หมัดต่อยเหมือนเดิมแหละผมว่าส่วนการโจมตีเหมือนเขาจะมีพุ่งอยู่นะคนเนี่ยหนึ่งสองสามช็อตที่สามจะเป็นการพุ่งตีนะหนึ่งสองสามประมาณนี้ยิงเลเซอร์ปิ้วปิ้ว ท่าจีกระทืบ ปามเละเป็นโจ๊ก เอาซิเอาซิพุ่งชนเลย หลบแบบดิจิตอล รอให้ตัวนี้ยิงมาสิ ยิงมาหน่อยเพื่อน จะได้ลองใช้อันนั้นบ้างทุกคน เลขหนึ่ง มันไม่ยิงปืนมาเลย มันทำอะไรของมันวะน่ะ เลเซอร์ก็ไม่ยิง โอ้ เนี่ยยิงมาแล้วเลขหนึ่ง รับ รับ รับไม่ทันครับ <laughs> รับไม่ทันปล่อยก้อนพลังไม่ได้เลย ช่างมันแล้วกัน ฟันธรรมดานี่แหละเออ เออเหลือแค่เองละ เออ เราน่าจะมีภาพแบบไว้วิ่งบ้างนะ โดดหลบก่อน นี่ไงมันยิงมาแล้ว ไม่ทันไม่ทัน รอใหม่ รอใหม่ บินหลบ แหวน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  มันยิงมาละ เลขหนึ่งรับ นี่ไงทุกคน รับไหมเนี่ย รับอยู่แล้วก็ยิงสวนเป็นก้อนพลัง ปิ้ว เห็นไหมทุกคน นี่ประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นท่าทั้งหมดของเขาแล้ว ไปดูตอนเลือดน้อยดีกว่า มาดูตอนเลือดน้อยกันจะเป็นยังไงครับผม เข้ามา ลุมสกรรมผมเลย ตีผมไม่เข้าหรือเปล่าพวกเองอ่ะ อู้ลูกน้องเพียบเลยนี่หว่า ตีมาตีมา ไม่รู้ว่าตอนเลือดน้อยแขนเขาจะหลุดไปด้วยหรือเปล่าทุกคน เฮ้ยเริ่มเยอะแล้วเนี่ย ขอสวนก่อนได้ไหม เลขหนึ่งสวนก่อน เออ มาดังมานี่ เราแขนหลุด แขนหลุดแล้วทุกคน เรียบร้อย กลายเป็นสายหมัด แต่แขนในโตยังอยู่ครับ เอาเป็นว่ายังโกงอยู่ ถ้ายังมีแขนในโตแบบนี้ skill เปลี่ยนไหมไม่ได้เปลี่ยนนะทุกคน เหมือนเดิมหมด ยังมีปืนอยู่ แต่แค่แขนหลุดไปเท่านั้น ไม่รู้ว่าเขามีสองชีวิตหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยดูตอนเลือดน้อยรอบนึง นี่คือร่างแขนหลุดครับผม ถ้าต่อยก็เหมือนกับ noob ร่างธรรมดาร่างแรกนะทุกคน เป็นท่าน noob ร่างแรกนะ ถ้าต่อยธรรมดา ที่เหลือก็น่าเหมือนบนเอ้ยเหมือนเดิมหมดนะ skill ยิง skill อะไร ท่ากระทืบอะไรเหมือนเดิมหมด ก็ยังมี ท่า dance กระทืบเหมือนเดิมครับ ตูบถึงไหมถึงด้านบนเฉยเป็นไปได้ยังไง เองยิงอะไรมาสักอย่างสิสวนผมได้เปล่า ยิงไปสวนสวน ยิงโดนไหม ต่อยไป ปิ้ว เหลือหนึ่งตัวด้านบน ยิงไป ปิ้ว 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 มันโอ้โห มันมันหลบเก่งเว้ย มาดูกันว่ามันจะมีร่างที่สามเปล่านะคน เนื่องจากมันยังมีอันนี้อยู่อยู่ เขาบอกตัวนี้เราสามารถไปซื้อปืนในอะไรในฮอได้นะคน เวลาปืนหลุด แต่ผมเอาแค่รีวิวประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ไหนลองรุมลุมตืบซิจะมีร่างสองอีกเปล่า ดูซิมีเปล่า มีเปล่า เห็นปืนมันยังอยู่อ่ะ ปืนยังไม่หล่นเลย เผื่อจะมี ลองบล็อกซิทุกคน บล็อก ปู้บล็อกไม่ได้ไม่ได้เป็นอมตะนะ แต่ลด damage เอานี่ไงทุกคน มันมีสามชีวิตเลยเหรอ อู้ร่างที่สามเป็นการยิงปืนรัวๆใส่นะทุกคน ปืนคือปืนเราหล่นอ่ะ แล้วก็ยิงให้สุดไป มีสามชีวิตครับผมตัวนี้ตึงไปไหน แขนลับ ดูเลเซอร์มาครับผมแล้วก็สวน เอาดียังมานี้ สวนให้หมด กระทืบปูมบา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 มมีร่างสามไปแต่ skill น้อยลงเรื่อยๆพอบุญเริ่มไม่เหลือละ ตัวนี้โหดทุกคนตัวนี้โหดมาก มีตั้งสามชีวิตอะ ตัวบ้าอะไรไหมเนี่ยโคตรโกงทุกคนมีตั้งสามชีวิต เวอร์โคตรโคตรเออ ต่อยต่อย ต่อยให้หมด กดตีแต่เรายิงปืนไม่ได้ละเคลียร์ตัวอากาศยากหน่อยนะรอบนี้ เล็กหนึ่งยิงอะไรมาสักอย่างสิพวกเองอะ เฮ้ยแต่เรายังมีท่าพุ่งอยู่พุ่งเหลา double kill มาทุกคนมาดู wave สิบมีร่างสี่เปล่าไม่น่าจะมีแล้วนะน่าจะหมดแล้วมั้งผมว่า พลังน่าจะหมดละเอาโดนไปเลย มาดู mission ตอนตุยดีกว่าเป็นไงตัวนี้ ตุยยังยังอีกเดี๋ยวบ้าไปแล้วทุกคนมีสี่ชีวิตเลยเหรอเนี่ย <laughs> ยังมีร่างที่สี่อีกโอ้โคตรบ้าครับผมตัวอะไรวะเนี่ย บอสมาแล้วไหวไหมเนี่ยนี่ร่างสุดท้ายแล้วอ่ะมันมีชีวิตเยอะเกินตัวเราอ่ะทุกคน ชีวิตโคตรเยอะแต่ร่างนี้ไม่น่าสู้กับบอสพวกนี้ไหวอ่ะ บล็อกบล็อกบล็อกหรือมันไหวไหมเนี่ยไม่แน่ไม่แน่ กระทืบเออ ผมจะสวรรค์นะ เฮ้ยสู้สุดชีวิตเรียบร้อยตุยครับผมเอาเป็นว่าตัวนี้ชีวิตโคตรเยอะทุกคนเมื่อกี้สี่หรือห้าชีวิตมันอะเยอะมากผมสำหรับท่านตัวนี้นะ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้กับสำหรับเจ้า Titan Noob ที่มารีวิววันนี้นะร่างใหม่นะคนเคสก็ตามที่เขาเขียนบอกกันแหละ เอาตัวนี้ไปโซโล่เจ้าบอสวันอีกวันนะเสร็จแล้วก็ได้เหรียญตามโหมด Nightmare คือผ่านโหมด Nightmare นั่นเองนะตัวนี้ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะไปมารีวิวไททันที่เหลือแล้วกันเนาะ รวมไททันเลยด้วยกันแต่ละหมวดหมู่โอเคประมาณนี้ผมเจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้ไปแล้วผม bye เจอกัน